ได้ วันก่อนผมออกรายการทีวีหลายช่องด้วยกันมันมีการปะทะกันทางความคิดระหว่างพวกพ่อค้านักธุรกิจนายทุนทั้งหลายกับพี่น้องกรรมกรซึ่งเป็นผมเป็นตัวแทนเนี่ยว่าการปรับขึ้นค่าจ้างเนี่ยราคาสินค้าก็จะแพงขึ้นอย่างโน้นอย่างนี้ผมก็ตอบว่าสินค้าแรงยังไม่ปรับเลยสินค้ามันขึ้นไปแล้วคุยกับประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ก็นั่งคุยกันว่าประเด็นที่พี่น้อง เอส เอ็ม อี มันอยู่ไม่ได้ในขณะนี้เพราะทุกอย่างมันแพงใช่หรือเปล่าพี่น้องใช่หรือเปล่าค่าน้ำมันแพงไหม ค่าน้ำมันแพงไหมไฟฟ้าแพงไหม ก๊าซแพงไหม ที่มันแพงเพราะอะไรย้อนหลังกลับไปดูสิครับว่าปตทมันถูกแปรรูปในสมัยไหนและโครงสร้างราคาไฟฟ้าเนี่ยใครเป็นคนกำหนดก็พวกนายทุนทั้งนั้นที่กำหนดก็คือพวกมันนั่นแหละใช่หรือเปล่า ไปดูได้เลยโครงสร้างวันนี้มันจึงลดราคาค่าไฟฟ้าลงไม่ได้มันมีเก็บเงินสำรองโน่นนี่นั่นสารพัดเกรงว่าระบบความมั่นคงทางพลังงานมันก็จะหายไปอีกด้านหนึ่งก็สั่งให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหยุดการผลิตไฟฟ้าหยุดเดินเครื่องโรงไฟฟ้าบังคับให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปซื้อ ไฟฟ้าจากบริษัทเอกชนก็คือพวกมันทั้งนั้นใช่หรือเปล่าพี่น้องเมียนมาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับส่งไปเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยดูในเอกสารสำคัญเนี่ยมีบริษัทหนึ่งส่งไปผ่านแดนเนี่ยสามแสน